ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเทศบาลพิษณุโลกนะครับ หรือตลาดใต้นะครับแล้วก็มาเจอร้านลูกชิ้นนี่ครับ เป็นลูกชิ้นทอดกับลูกชิ้นย่างนะครับ ผมเป็น ทอดบนเตาถ่านนะครับ มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อนะครับ แล้วก็มีแบบชุบแป้งด้วยครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ
เอาหนูเอาทอดสองไม้เอาปิ้งสองไม้
ครับ มีลูกชิ้นอะไรบ้างอะครับ
ปลากับลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมครับ
เนื้อกับปลา
เนื้อกับอันนี้ทอดแบบทอด ผมเอาลูกชิ้นเนื้อทอดนะครับสองไม้ครับ แล้วก็อันชุบแป้งทอดนั้นเป็นลูกชิ้นอะไรฮะ
ปลา
อันนั้นอีกสองไม้ครับ ผมอย่างละสองครับ
ของละ
มีปลาแค่ไม้เดียว
ปลาได้ไม้เดียวอ๋อได้ครับงั้นขอมันหนึ่งไม้ครับ นี่ครับ
ปิ้งยังไม่ได้
นี่ครับน่ากินทีเดียวครับ
หนูต้องเอาเกี๊ยวมาด้วย สองไม้แล้วก็ปิ้งสองไม้
เตาถ่านอย่างนี้เลยนะครับ
เอา10 บาทครับ
คนรอคิวเยอะทีเดียวครับ ก็อยู่ด้านข้างอยู่ตรงข้ามกับป้ายพิษณุโลกไนท์พลาซ่าเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นป้าย เดินเข้ามาในซอยนะครับ ก็จะเจอร้านลูกชิ้น
ปลา
นี่ครับ
ไม่ได้ปิ้งนะ
นี่ครับ4 ไม้ 20 บาทครับ ครับผมครับ